ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับ ก็หลังจากที่หายหัวอีกแล้วนะครับ ก็หายไปนาน <laughs> นานๆออกทีนะครับ คลิปก็เกมน่าเล่นเยอะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับ ก็ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นผลงานนะครับที่ได้ไปขายในงาน The International สี่ นะครับ ก็คืองาน Dota ชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วก็ Dota ทู นะครับ เป็นลาย Radiant กับ กับ Dry นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ไปช่วยกันโหวตนะครับ อ่า ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาวาด Juggernaut นะครับ เป็นแบบน่ารักน่ารักนะครับ Juggernaut ในแบบ Fatlipz นะครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าแม่งเริ่มวาดแล้วครับนะ แม่งมาแล้วครับ อ่ะ ไปลุยกัน ก็มันจะเป็นท่าคน คือเอาไปประยุกต์กับการถือดาบครับ อันนี้เป็นท่าถือดาบแบบสไตล์แบบซามูไรญี่ปุ่นนะครับ แบบ แบบเท่ๆหน่อยนะครับ Juggernaut ก็จะเป็นตัวละครที่ออกแบบมาในธีมของเอเชียนะครับ ค่อนข้างดูเอเชียมากนะครับ ใช้ซามูไรเป็นต้นแบบนะครับ ก็เท่าที่เคยเห็นใน Juggernaut ใน Dota ภาคแรกนี่ก็คือจะ จะ จะออกแนวเอเชียนะครับ เหมือน เหมือน เหมือนกัน เพราะว่าภาคนี้ก็มาเป็นแนวญี่ปุ่นเลยนะครับ ภาคแรกอาจจะจีนๆนิดนึงนะครับ ก็เท่ครับ เป็นตัวละครตัวที่ทำให้ผมอยากเล่นเกม Dota นะครับ Juggernaut นะครับ ในตัว Juggernaut ก็จะห่อด้วยผ้าขนนะครับ เป็นฮู้ดขนนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะ จะคอส Juggernaut เหมือนกันนะครับ คอสเพลย์ Juggernaut แต่ว่า <laughs> คือ คือหน้ากากที่เขาทำมามันเป็นยางนะครับ ก็เลย เออ ไม่เอาดีกว่า มัน มัน มันเอาไว้ใส่ตั้งโชว์สวย แต่พอมาใส่คอสมันไม่เท่ครับ ก็เลยต้อง ต้องพับโปรนี้ทิ้งไปนะครับ นะครับ ก็จะใส่รายละเอียดต่างๆลงไปนะครับ Juggernaut ค่อนข้างจะ จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ นะ เป็นอีกตัวละครที่เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะครับ เล่น Dota ก็เป็นตัวแรกๆที่ลองหัดเล่นนะครับ สนุกครับ Juggernaut นะครับ นี่ก็สามารถเปลี่ยนมือให้ถือดาบเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เท่เหมือนกันนะ แต่ในคลิปนี้ผมจะให้มันถือเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนเพลงประกอบนะครับ โอ้โห ต้องขอบคุณอย่าง อย่างแบบ อย่างสุดซึ้งเลยนะครับ เพลงประกอบก็ขอบคุณวง Engraver นะครับ ที่เอาเพลงบุญเพ็งหีบเหล็กนะครับ แบบ Backing Track นะครับ มาให้ Fatlipz ได้ ประกอบใช้ประกอบคลิปกันก่อนนะครับ เพราะ Backing Track นี้ต้องรอแผ่นแท้ออกนะครับ เดี๋ยวจะได้กัน ส่วน Fatlipz นี่ได้มาเป็นสิทธิพิเศษนะครับนะ ใช้ประกอบคลิปนะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับ วงนี้ก็ประกอบมีพี่ Bay Riffer นะครับ ก็อยู่ในวงนะครับ ก็พี่ๆหลายๆคนอยู่ในวงก็ผมก็เป็นนับถือเป็นพี่ชายนะครับ วงนี้นะครับ ก็สุดยอดมากครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ ปกอัลบั้มนี่ออกแบบโดย Fatlipz แน่นอนนะครับ <laughs> ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ วง Engraver นะครับ เพลงมันมากๆนะครับ ที่มาเปลี่ยนรายการของเราให้ล็อกขึ้นนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่น่ารักของเราครับ มาต่อกันที่วาด Juggernaut นะครับ Juggernaut นี่เอกลักษณ์ของมันนะครับ ต้องขาดไปไม่ได้ครับ เป็นหน้ากากนะครับ หน้ากาก Juggernaut นี่เป็นอะไรที่คลาสสิกสุดๆเลยนะครับ ก็คล้ายๆกับแพะนะครับ ให้นึกถึงถึงแพะเอาไว้นะครับ มันจะออกมาอารมณ์แพะๆหน่อยนะครับ Juggernaut นะครับ ก็เท่ดีนะครับ เป็นหน้ากากที่ออกมาเท่มากนะครับ เป็นท่ายืนแบบมาตรฐานนะครับ แบบเวลาใช้ดาบนะครับ เป็นท่ายืนที่แบบใช้ฟันแบบบนวงกว้างนะครับ นี่ครับ คือผมเป็นคนที่ที่ชอบตัวละครญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ แต่อยู่ในเกมโซนยุโรปนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ายุโรปเนี่ยเขาจะถ่ายทอดความเป็นญี่ปุ่นออกมาได้ได้ดีนะครับ บางทีเผลอๆดีกว่าเกมที่เป็นญี่ปุ่นซะเองนะครับนะ ก็อย่างอย่างหนังเรื่อง สี่สิบเจ็ด Ronin นะครับ ก็ที่จะเห็นเห็นกันก็คือนะครับ เขาถ่ายทอดความเป็นญี่ปุ่นออกมาได้ได้ได้สุดยอดมาก ได้ดูเป็นญี่ปุ่นมากๆนะครับ ก็บางทีอะไรมันเยอะไปครับ ก็เราต้องลดทอนลงนิดนึงนะครับนะ มันก็จะได้ออกมาพอดีพอดีนะครับ นี่ครับ เนาะอันนี้ถือดาบคาซึนะนะครับ ดาบคาซึนะก็เป็นดาบที่แถมมากับเมาส์นะครับ SteelSeries Kana ป่าวะ ผมไม่แน่ใจน่าจะคานาครับ ที่แถมดาบคาซึนะนะครับ ซึ่งผมใช้อยู่นะครับ เล่มนี้ครับ แล้วก็เอา gem ของโอดาจิมาใส่นะครับ ก็จะเป็นท่ายืนเท่ๆนะครับ โคตรเท่นะครับ อันนี้เป็น Healing Ward นะครับ อ่า อันนี้วาดเล่นๆนะครับ Healing Ward นะครับ อ้อ เป็นไงครับ อ่า เท่ไหมนะครับ อ่ะ มาอีกตัวนะครับ อีกตัว เป็น Juggernaut ในอีก อีกหมื่น โอ้ย เพื่อนแม่งทักเฟซมาแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค โอเค ผมมาคุย ผมอัดเสียงต่อเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ <laughs> เริ่มมึน เริ่มมึนนะครับ อ่า มาอีกตัวนะครับ ก็เป็นท่า Omni Slash นะครับ นี่ครับ กำลังกระโดดฟันนะครับ เวลา Juggernaut มี Omni Slash นะครับ ก็จะ จะก็เขาเขาก็จะแบบเก่านะครับ ก็จะเป็นแบบโอ้โห I am Juggernaut bitch แต่ถ้าไม่มี Omni Slash เมื่อไหร่นะครับ ก็อย่าฆ่ากูเลย <laughs> ปล่อยกูหนีนะ โอ้ยเฮียฟ้าร้องดังสัตว์นะครับโอ้โหเฮียกูตกใจเลยเนี่ย ผมนี่ยืนขึ้นน่ะ นะ มาต่อต่อต่อเฮียตกใจฟ้าร้องสัสๆอ่ะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็น มือนะครับที่แบบเวลาถือดาบนะครับ ก็จะมันมันก็จะอยู่ในระดับที่ต่อกันนะครับ นี่ครับ จะมีกระบังดาบมีช่วง คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันที่ต่อจากกระบังดาบไปนะครับนี่ครับดาบโอดาจิครับดาบโอดาจิก็เป็นเป็นอีกดาบหนึ่งที่ที่คลาสสิกนะครับโอดาชิเนี่ยครับก็ มีในเกมก็เห็นได้ชัดก็มี Dota ทู ครับก็มีเดโบนะครับเดโบก็เป็นดาบโอดาชินะครับไม่ไม่ใช่คาคาตานะครับดาบโอดาชินี่จะจะเป็นดาบที่ใหญ่กว่าคาตานะนะครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าที่เซฟิรอสถือในใน Final Fantasy เจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าโอดาชิป่ะนะครับก็ ไม่แน่ใจครับแต่โอดาชินี่เข้าใจว่ามันเป็นดาบที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่ ที่แบบ เอาไว้แบบฟันแบบอะไรที่มันแบบ ง่ายๆก็คือฟันประตูพังนะครับนะดาบโอดาชินะครับ เหมือนดาบใช้พังประตูมากกว่านะครับแต่ก็เท่ครับสุดยอดสุดยอด เป็นอะไรอีกอีกอันนึงที่ผมชอบมากครับดาบโอดาชิครับชอบกว่าคาตานะนะครับ คาตานะคนใช้เยอะแล้วนะครับใช้โอดาชิเดี๋ยวเท่กว่า นี่ครับ ขานะครับก็ทำให้มันแบบเนี่ยมันจะเป็นมันจะใส่กับกางเกงแบบขาแบบโป่งๆก็จะวาดง่ายขึ้นนะครับนี่ครับ ก็ทำท่าให้คล้ายๆแบบคล้ายๆคาบุกินิดนึงนะครับก็แบบแนวๆแบบ ออกแนวกระโดดโลดเต้นเลยนะครับก็ ให้อารมณ์ไปอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Juggernaut ในท่า Omni Slash นะครับ อันนี้อาจจะเป็นท่าแบบเพิ่งเริ่มจะโดดหรือไม่ก็จะโดดเสร็จก็ได้นะครับ นะ เอามาใส่รายละเอียดตรงหัวของหน้ากากครับนี่พอใส่รายละเอียดปุ๊บแม่งดูเป็น Juggernaut ขึ้นมาเยอะเลยนะครับก็ โอ้โหมันมันออกแบบหน้ากากได้ดีมากครับผมบอกเลยว่ามันมันมันออกแบบแล้วคนแม่งจำอ่ะจำได้จริงอันนี้ครับเติมเงาตรงหน้ากากนะครับให้มันเว้นเว้นตรงตาเอาไว้นะครับมันจะได้ดูแบบดูแบบยังไงเดียดูลึกลับดูแบบ กูพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวก็ชั่ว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  I am Juggernaut bitch อืม นี่ครับ นี่คือการ วาด Juggernaut นะครับนี่เติมเงาเติมเติมควันเติมอะไรครับนี่ครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบเนี่ยผมหรี่ไฟนะครับเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับสรุปแม่งมืดกว่าเดิมนะครับอ่านะครับก็ ใครที่สนใจจะสั่ง figure นะครับก็ไปที่ร้าน Lodi Doy Shop ได้เลยนะครับร้านนี้ก็ โอ้โห figure ก็มาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับของแท้แน่นอนครับรับประกันนะครับผม แล้วก็ใครที่จะซื้อเคสนะครับ ก็เข้ามาที่ เว็บไซต์ Fatlipz ดอท คอม นะครับ inbox ได้เลยนะครับ ว่าจะสั่งเคสสั่งอะไรนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ก็ซื้อเสื้อนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากคำว่า <laughs> ซื้อเสื้อกูด้วย <laughs> นะครับ รายได้หลักผมเลยนะครับนะ <laughs> สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ นี่ Bay Riffer นะครับ เนี่ย สวยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ